สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Love is on Air นะครับและตอนนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับก็วันนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าอ้าวระดากับแต่งตั้งพิธีกรสาวสวยสองคนของผมไปไหนนะครับก็จะบอกเลยว่าวันนี้พิธีกรทั้งสองคนนะครับติดภารกิจนั่นเองแล้ววันนี้ก็เลยมาอยู่กับผมนะครับเป็นพิธีกรเฉพาะกิจในวันนี้นั่นเองครับผมใน อี พี ที่ ห้า นี้นะครับผมแล้วก็จะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักและไปรักกันก่อนกับอีกหนึ่งคณะที่ขึ้นชื่อได้ว่าได้รับความนิยมของทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นของเรานั่นเองนะครับและคณะนี้นะครับขึ้นชื่อด้านการบริหารนั่นเองไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจหรือบริหารเศรษฐกิจแล้วก็ต้องรู้กันว่าจะมาบริหารหัวใจของพวกเราด้วยหรือเปล่าก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคณะบริหารธุรกิจนั่นเองครับเย้สวัสดีครับ และนี่นะครับก็คือโฉมหน้าของตัวจริงประสบการณ์จริงของคณะบริหารธุรกิจของเรานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้มากันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับพิธีกรก็ตื่นเต้นไปตามๆเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือทุกคนที่นี้สวยมากๆเลย
เออ
นะครับทำเอาใจสั่นกันไปตามๆกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเรามาแนะนำตัวกันก่อนว่าเขาเป็นใครนะครับชื่อเสียงแต่ละคนมีที่ไหนและอย่างที่บอกเลยว่ามีวาร์ปด้านล่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มที่อาจารย์คนแรกเลยแล้วกันนะครับ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะชื่อว่าอาจารย์นิตยาคลังเพชรนะคะหรือว่าที่นักศึกษาจะเรียกกันว่าอาจารย์แอลนะคะก็เป็นอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดดิจิทัลค่ะ
อ่าครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเฟิร์นค่ะ จากสาขาการจัดการสมัยใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใหม่ค่ะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋ยค่ะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมค่ะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ มาจากสาขาการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรามินนะคะ มาจากการจัดการสมัยใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ มาจากสาขาการตลาดค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือโฉมหน้าของสาวๆนะครับทั้งสิบกว่าท่านในวันนี้นะครับที่ได้มาอยู่กับที่เราในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกเลย
เออมาเป็น girl group เลย
ใช่นะครับเยอะขนาดนี้ก็ อัดได้นะครับได้อย่างที่บอกเลยว่าเยอะขนาดนี้ก็อัดแน่นไปด้วยข้อมูลนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือตัวแทนจากคณะบริหารธุรกิจของเรานั่นเองนะครับอ่ะแล้ววันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราขอเข้าคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับอาจารย์ก็จะถามว่าคณะบริหารธุรกิจของ
อืม
SPUKK นะครับมีสาขาอะไรให้เลือกบ้างและแต่ละสาขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์พูดมาว่าเอ้ยมาจากสาขานี้สาขานี้แน่นอนว่าอ้าวมันต้องมีมันต้องมีกี่สาขาอะไรอย่างนี้อยากอยากทราบอยากทราบในจุดนี้บ้างครับ
อ่า โอเคค่ะก็คณะบริหารธุรกิจของเรานะคะจะมีสาขาทั้งหมดสองสาขาเนาะก็คือหนึ่งอ่ะเป็นสาขาการจัดการอ่ะแล้วก็สองจะเป็นสาขาการตลาดดิจิทัลนะคะ
ครับผม อืม อ่าครับ
ซึ่งสาขาแรกเนี่ยการจัดการสมัยใหม่อ่ะชื่อเต็มนะคะการจัดการสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะเน้นไปในเรื่องของการบริหารนะคะซะส่วนใหญ่ซะเอ่อตั้งแต่ ตั้งแต่แบบพื้นฐานเลยหลังบ้านนะคะแล้วก็ระดับบนอ่ะเราก็จะเพิ่มเลเวลความยากไปเรื่อยๆอ่า
ครับ อ่า อ่า
ก็อาจจะเหมาะสำหรับเด็กๆที่เป็นสาย introvert หน่อยๆอ่าชอบสายบริหารแต่ว่าไม่อยากออกหน้าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งนะคะจะเป็นสาขาการตลาดดิจิทัลอันเนี้ยเด็กๆที่เอ่อชอบในเรื่องของการออกกล้องอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าจะชอบการแบบไปพบเจอคนเยอะๆในการทำงานอย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับสาขานี้นะคะเพราะว่าเราจะเน้นไปในเรื่องของการตลาดซะมากกว่าอ่าแล้วก็จะมีแบบเออไม่ว่าจะเป็นการคำนวณต่างๆแล้วก็การวิเคราะห์การตลาดนะคะรวมถึงแบบพวกคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยเราก็จะมีสอนหมดเลยก็คือทั้งสนุกแล้วก็เออครบรสหลายอย่างก็เลือกเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคน
อ่า อ่าครับ อืม อืมครับ ครับ อ่า โอ้ ครับก็เรียกได้ว่าใครที่เป็น introvert ก็เลือกอีกแบบหนึ่ง
อ่า
extrovert ก็เลือกอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ประมาณนั้น ใช่ก็จะต่างกันนิดนึงอืม
อ่าใช่ก็คือเหมือนกับว่าอย่างที่เข้ามาเห็นในห้องนี้คือจะเห็นว่ามีกราฟหุ้นมีตัวเลขอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับอย่างที่บอกเลยคือว่าก็สามารถเลือกเรียนได้ทั้งสองสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นคณะที่แบบว่าอยากจะนั่งเทรดหุ้นอยู่บ้านเฉยๆนั่งดูกราฟขึ้นกราฟลงอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นคณะที่ออกมาเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์สร้างตัวตนของตัวเองในการตลาดอันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าใช่ ใช่ ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนเอ่อสาขาไหนก็ตามเนาะในคณะเนี่ยเราก็จะมีแบบวิชาการที่มันคาบเกี่ยวกันด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเรียนเลือกสาขานี้แล้วมันจะได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเราก็จะมีแบ่งวิชากันอยู่แล้วค่ะ
ครับ อ่า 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 ครับก็คือเหมือนกับว่าเรียนสาขานี้สาขานี้มันก็ยังโคกันได้
ใช่ยังคุยกันได้
ก็คือจะเข้าใจทั้งหลักเศรษฐศาสตร์หลักเศรษฐกิจหลักธุรกิจอะไรพวกนี้ด้วยอ่า
ใช่ใช่แค่ความลึกในแต่ละด้านอาจจะเออต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง
อ่าจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับผมอ่ะแล้วอยากทราบครับว่าหลักสูตรของที่นี่เนี่ยเน้นการเรียนแบบไหนครับเน้นเป็นแบบทฤษฎีหรือว่าปฏิบัติเนี่ยเยอะไหมแล้วก็เอ่ออยากทราบว่าเน้นไปทางไหนเป็นหลักเพราะอยากอยากอยากเอ่ออยากให้คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเขาได้ทราบว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดแบบบางทีเนี่ยอ่าอย่างตัวผมเนี่ยผมคิดว่าอ่ะบริหารธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยธุรกิจเนี่ยอย่างที่เข้ามาแล้วก็เห็นแล้วว่าตัวเลขมันเยอะแน่เดี๋ยวก็ไอ้นี่จุดนี่ขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยถ้าเข้ามาแล้วมันมันจะเน้นตรงไหนเป็นหลักอะไรเงี้ยใช่
ใช่ค่ะ อ่าโอเคถ้าคำถามนี้เดี๋ยวให้นักศึกษาเป็นคนตอบดีกว่าเพราะว่านักศึกษาเนี่ยเป็นคนที่เรียนมาแล้วลองเรียนแล้ว
อ่าครับ อ่าจะได้รู้ว่าตัวจริงเขาเรียนมาแล้วเป็นยังไง
เออใช่จะได้รู้ว่าตัวจริงที่เรียนมาเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องมิ้นเป็นคนตอบแล้วกัน
ครับ ครับผม อ่าน้องมิ้นอ่าเชิญครับ
สำหรับสิ่งที่หนูอิงจากสิ่งที่หนูเรียนมานะคะก็คือเริ่มแรกเนี่ยจะเรียนเรื่องของทฤษฎีมากกว่าค่ะคือเรียนเกี่ยวกับพวกทำความเข้าใจเกี่ยวกับคณะสาขาที่เราเรียนอยู่
ครับ ครับผม
การตลาดการลงทุนการ live stream การขายของและขั้นต่อไปจะเป็นการได้ทดลองปฏิบัติจริงค่ะในการ
ครับ อ่า
live stream การขายของทดลองขายของจริงและได้ฝึกปฏิบัติอีกมากมายในคณะสาขาที่เราเรียนเลยค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะเอ่อเสริมต่อจากเพื่อนนะคะก็คือถ้าสำหรับตัวหนูเนี่ยหนูคิดว่าเราได้เรียนทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยอย่างละครึ่งค่ะเพราะว่า
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปเริ่มปฏิบัติจริงอะค่ะทางอาจารย์ทางของทางมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้ให้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆว่าโอเคหลักการมันต้องยังไงเราต้องมีการทดลองจริงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนในเรื่องของภาคปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการสอนค่ะแล้วก็แนะแนวทางให้ว่าในการปฏิบัติจริงเนี่ยเราต้องลงมือแบบไหนหลักการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ เรียกได้ว่าถ้าตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ยอาจารย์ก็จะเข้าไปช่วยเสริมให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่า
ใช่
แบบคาบนี้หนูไม่เข้าใจยกมือปุ๊บอาจารย์เข้าชาร์จเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ให้ลองไปปฏิบัติเพราะว่าจะได้รู้ว่าพอทำจริงมันเจอปัญหาอะไรอ่าเราจะได้ไปมีการแบบแก้ไขปัญหาระหว่างเรียนด้วยอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับก็เห็นว่าที่ผ่านมาก็มีแบบมีการ live stream ของทางคณะด้วยเพราะว่าเห็นมีการแบบว่าแบบมีการไลฟ์ขายของด้วยแบบกดกระดิ่งแบบ
อ่าใช่ใช่
F ค่ะ F F อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นแบบมีบางคนอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่นั่นก็ก็เซนเนี้ยแหละปีหนึ่งคือฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
อ่าก็คือฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
ใช่ค่ะอืม
โอ้ก็คือปูพื้นฐานตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
ใช่เพราะว่าเราจะไม่ได้ซีเรียสมากอย่างเช่นถ้าเกิดเด็กอ่ะเขาได้แบบลองทำตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
แรกๆจะตื่นเต้นแต่พอไปเรื่อยๆอ่ะจะเริ่มแบบจับทริคได้และรู้ว่าจะเป็นยังไง
ครับ อ่าจะได้แบบไม่ต้องเขินกล้องอะไรประมาณนี้
ใช่ไม่ต้องเขินมากมีโอกาสให้ผิดพลาดได้หลายครั้งอ่าเพราะว่ายังไงเราก็อยู่ในรั้วของการศึกษาอยู่แล้วอืมผิดถูกก็ไม่เป็นไร
อ่าครับ อย่างที่บอกเลยคือปัจจุบันนี้ช่องทางการ live stream ก็มีเยอะแยะมากมายแบบไม่ได้เป็นแบบพวก TikTok เอย
อืม
ไอ จี เอยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นแม่ค้ากันตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดมาให้กับแต่ละคนได้มีเรียกว่าอะไรนะธุรกิจของตัวเองอ่าครับอ่ะแล้วข้อต่อไปครับผมนักศึกษาเนี่ยได้รับโอกาสฝึกงานหรือเข้าร่วมกับโครงการ
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
เอ่อของบริษัทจริงไหมอันนี้อยากอยากรู้ว่าแบบมีโอกาสที่จะแบบว่าไปทำธุรกิจของตัวเองด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับข้อนี้
อืม อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวคำถามนี้หนูจะเป็นคนตอบนะคะก็อย่างในส่วนของการได้ร่วมโครงการต่างๆกับบริษัทนะคะซึ่งทางปกติเอ่อทางมหาลัยของเราอยู่แล้วก็จะมีการให้ฝึกสหกิจซึ่งก็จะเป็นการนำความรู้จากที่เราได้เรียนในห้องเรียนนะคะไปลงภาคสนามจริงแล้วก็อย่างเรื่องของโครงการต่างๆก็จะมีให้นักศึกษาเขาได้ร่วมกันเอ่อแข่งขันอย่างแผนธุรกิจเอยแล้วก็อย่างการคิดไอเดียนวัตกรรมทางด้านธุรกิจประมาณนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของการได้เอ่อทำธุรกิจไปด้วยเรียนไปด้วยในส่วนนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างนักศึกษาบางท่านก็จะเป็นคนที่อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยากหาแนวทางว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรซึ่งตรงนี้ก็สามารถนำความรู้จากทางคณะของเราค่ะไปปรับใช้ได้เพราะว่าความรู้ของเราก็คือทันสมัยแล้วก็ใหม่แน่นอนค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า อืม ครับ ครับ อ่า อืม อ่า ครับ
อืม
อย่างน้องฟ้าใสเองออน้องฟ้าใหม่
อ่าฟ้าใหม่
อืมยัง
ใช่
น้องฟ้าใหม่อ่าน้อง
ฟ้าใหม่ฟ้าใหม่
ค่ะ
ฟ้าใหม่
<laughs> ก็มีการทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอันนี้คือเป็นคนที่ได้ทำจริงๆเดี๋ยวลองให้น้องเล่าค่ะว่าน้องใช้อะไรบ้างจากที่เรียนไปทำงานค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะของหนูนำไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองของที่บ้านด้วยเพราะว่าที่แม่แม่ทำมานานแล้วแต่ว่าคือมันก็ด้วยความที่มันยังไม่ทันสมัยเท่าวันนี้ด้วย
อ่า ครับ
แล้วพอเราได้มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบบสื่อออนไลน์การทำคอนเทนต์การยิง
อืม
ad หลายๆหลายๆด้านแล้วก็เลยทำให้ร้านเราเติบโตอีกขั้นค่ะก็เลยทำให้
อ่า
อืม
ร้านเราตอนนี้ดังมาก
อ่าครับงั้นก็ฝากวับข้างใต้ได้เลยนะโอเคฝากฝากวับร้านด้วยนะครับเผื่อ
ได้ค่ะเจ๊คิดส้มตำร้อยล้านนะคะ
เออ นะครับนี่วับอยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปขึ้นข้างในห้องตัดต่อ
เออ
นะครับผมก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการเรียนนะเพราะอย่างที่บอกเลยคือทุกทุกๆปีที่เห็นว่ามีใช้คำว่าสาขาที่ผลิตและการผลิตนักศึกษาออกมาแต่แต่รุ่นนี้ก็เห็นว่าบางบางท่านนี่เขาก็เติบโตไปเป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะเข้าใจว่าอ้าวเรียนมาอย่างเงี้ยบางทีจำเป็นต้องเป็นแบบแม่ค้าขายของขายเสื้อผ้าหรือเปล่าบางทีก็ไม่บางคนก็ผลิตออกมาเป็นอ่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเป็นขนมเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบ
อืม อ่าอ่าเป็น product ตัวเอง
ใช่เป็นของแบบแบรนด์ของตัวเองก็คือสามารถที่จะทำออกมาแล้วก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ตลาดธุรกิจของตัวเองได้อย่างอย่างเช่นน้องฟ้าใหม่นั่นเอง
ใช่ ไม่
ฟ้าใหม่
นะครับอ่ะแล้วอย่างอ่ะข้อต่อไปเลยถามไปอ่ะอย่างข้อต่อไปนะครับอาชีพที่สามารถทำได้หลังเรียนจบเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ตลาดงานของสายงานบริหารธุรกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับอันนี้อยากทราบในจุดๆนี้เลย
<laughs> ใช่
ค่ะคำคำถามนี้นะคะหนูจะเป็นคนตอบค่ะคือหลังเรียนจบสายบริหารธุรกิจนะคะสามารถทำงานได้หลากหลายค่ะเช่น
เออครับ ครับ
นักวิเคราะห์ธุรกิจนักการตลาดค่ะผู้ประกอบการค่ะและทางนี้นะคะยังสามารถบริหารธุรกิจส่วนตัวของตัวเองได้ด้วยค่ะ
ครับผม
ส่วนตลาดงานของบริหารธุรกิจตอนนี้นะคะ
ครับ ที่ไหนโอเคอ่ะอ่ะต่อครับ
กำลังเปลี่ยนไปเพราะว่ามีเทคโนโลยีและ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะทำให้การตลาดดิจิทัลเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วยค่ะแต่ถึงแม้
อืม ครับ
เอ ไอ จะมีทำช่วยให้เราทำงานได้ไวขึ้นแต่ว่าทักษะและความคิดของคนก็ยังจำเป็นในสายงานนี้อยู่ค่ะ
ครับ อ่ะโอเคทีนี้พอได้ยินว่า เอ ไอ นี่อยากจะถามอาจารย์นิดนึงครับว่าพอมันมี
อืม
เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันมันช่วยในจุดจุดไหนบ้างครับอยากอยากจะรู้ของคณะบริหารอย่างเช่นว่ามันช่วยแบบอ่ะวิเคราะห์กราฟอะไรอย่างงี้ไหมหรือนี่ผมคิดไปเองนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอยากรู้ในจุดนี้บ้าง
อืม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  อ่าจริงๆ เอ ไอ ก็เข้ามามีส่วนช่วยในหลายส่วนเลยนะคะอย่างเช่นถ้าเอ่อเห็นได้ชัดที่สุดอะจะเป็นที่ส่วนใหญ่เขาใช้อะจะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาดอย่างเช่นพวกข้อมูลของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอการตลาดมันเปลี่ยนเป็นดิจิทัลใช่ไหมคะอย่างที่ปกติเรารู้กันเวลาเราขายของอะเราไม่ได้ขายแค่แบบคนสิบคนแต่เราขายแบบเป็นร้อยแล้วยิ่งแบบพอเป็นดิจิทัลอะมันก็เป็นพันคนหรือแบบใครเริ่มปังแล้วอะลูกค้าแบบหลายหมื่นคนอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ อืม อ่าครับ อ่ามัน
ซึ่งใช่แล้วทีเนี้ยมันยากถ้าสมมติว่าเราจะไปทำเก็บข้อมูลแบบเดิมโดยที่แบบให้มาจดเครื่องหลังเหมือนบัญชีอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าพอมันมี
ครับ อ่า
เอ ไอ มาช่วยอ่ะมันสามารถเอาข้อมูลลูกค้าทั้งหมดในดิจิทัลนะอย่างเช่นว่ามีคนนี้เข้ามาดูไลฟ์กี่คนชอบซื้อสินค้าอะไรมากที่สุดอ่าเอไอมันจะช่วยคำนวณแบบแป๊บเดียวออกมาเลย
อืม อ่าครับ มันมันเรียกว่าอะไรนะ Data กับ Engage อย่างเงี้ยนะอ่า
ใช่เป็นพวก Data อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราข้อมูลเยอะๆ มันก็จะเป็นไอตัว Big Data ใช่ไหมที่เก็บไว้
อ่าครับ
แล้วตัว เอ ไอ อะมันก็จะช่วยคำนวณให้มันแบบรวดเร็วขึ้น
อื
เราก็จะสามารถวิเคราะห์การตลาดได้เร็วขึ้นเหมือนกับเป็นเลขาอีกคนหนึ่งของเรา
ม อ่า อ่า ครับก็วิเคราะห์ว่าอนาคตเนี่ยอะไรปังเราต้องทำอะไรจะได้แบบพุ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าโอเค
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอยากอยากจะถามข้อต่อไปเลยครับว่าคณะเนี้ยมีจุดเด่นหรือความพิเศษอะไรที่มันแตกต่างจากคณะบริหารของมหาวิทยาลัยอื่นบ้างครับแต่หน้าหน้าตานี่ไม่ต้องตอบนะเพราะว่าเห็นได้ชัดอยู่แล้วในจุดจุดนี้นะครับอ่ะอยากทราบในจุดจุดนี้บ้าง
อืม <laughs> เออกำลังจะตอบเลยโดนดักแล้ว <laughs> โดนดัก
อ่ะโดนดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เออ ลองให้นักศึกษาตอบดีกว่าเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่ามีอะไรแตกต่างอ่าเพราะว่าเขาเลือกเข้ามาอ่ะเหรอ
อ่าเห็นน้องยกมือสองรอบแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเคโอเคอ่ะมามามา
โอเค
ค่ะที่นี่นะคะก็จะโดดเด่นในด้านแบบการใช้เทคโนโลยีค่ะแล้วก็จะมีการสอนใช้เทคโนโลยีนำ
ครับ
เอ ไอ มาแบบประมวลผลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอาจารย์ก็จะแบบนำมาสอนมาอัปเดตเราเรื่อยๆไม่ตกเทรนด์แน่นอน
อ่าครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คณะเรานะคะก็จะมีการเรียนการสอนเนี่ยที่เน้นการปฏิบัติได้ลงมือทำจริงค่ะได้จำลองการสร้างองค์กรหรือว่าในมอเนี่ยก็จะมีกิจกรรมค่ะอย่างเช่น Business Day ค่ะเป็นการสนับสนุนนักศึกษามีการจัดบูธเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยได้สามารถเอาสินค้าของตัวเองหรือธุรกิจของตัวเองที่มีอยู่แล้วอะค่ะได้มาทดลองขายจริงค่ะ
ครับ อ่าฮะ อ่าครับ
หรือจะเป็นในรายวิชาค่ะอย่างเช่นวิชา live stream เนี่ยนักศึกษาก็จะได้ลอง live stream ขายของจริงค่ะมีทั้งงานเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะได้ลองทำคอนเทนต์อะไรหลายอย่างเลยค่ะและอีกหนึ่งความพิเศษนะคะก็คือคณะเราเนี่ยจะมีเวลาเรียนที่ยืดหยุ่นค่ะสามารถเลือกได้มีทั้งภาคปกติค่ะและก็ภาคเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
อ่าไว้รองรับสำหรับนักศึกษาเนี่ยที่มีความจำเป็นที่ต้องเรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะ
อ่านั่นถือว่าพิเศษในจุดๆนี้นั่นเองนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้อย่างที่นั่งฟังมาก็ถือว่าพิเศษมากๆเลยนะครับในการเอา
อืม
เอ ไอ มาพัฒนาต่อยอดแล้วเมื่อกี้ได้ยินว่า อ่ามีการยืดหยุ่นในด้านการเรียนเดี๋ยวผมนี่ใจชื้นเลยอาจจะแบบอ่ะ
ใช่ เออ
คาบเรียนแปดโมงครึ่งขอขยับเป็นบ่ายสองได้ไหมอ๋ออะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้น อันนั้นก็เยอะไปนะคะใช่ใช่
อ๋อเยอะไป อ๋อก็คือก็คือเหมือนกับว่าอ่าทางหลักสูตรนี่ก็มีการเอื้อเกี่ยวกับอ่าสำหรับคนที่ทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์และอยากมาเรียนวันอาทิตย์วันเดียวนี้ก็ได้เหมือนกันอ๋อ
อืม ใช่ค่ะถูกต้องเพราะว่าเหมือนกับว่าเราอ่ะเข้าใจ character ของนักศึกษาคณะเราคือบางคนอ่ะเขาเรียนเพื่อจะเอาไปต่อยอดธุรกิจของเขาเองอยู่แล้วทีเนี้ยวันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะแน่นอนเขาไม่ค่อยว่างเราก็จะมีภาคเสาร์อาทิตย์เปิดให้
ครับ อ่า อืมครับ อืม อ่าครับ
ใช่แล้วก็ มีแบบ e-learning ที่เอาไว้สำหรับนักศึกษาบางคนที่เอออยากจะเหมือนเรียนในห้องแล้วแต่ว่าอยากไปดูเพิ่มเติมอีกอย่างเงี้ยเราก็มีให้เหมือนกัน
อ่า อ๋อครับก็คือเหมือนกับว่าแบบเรียนที่บ้านก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเพราะบางคนสงสัยว่าเรียนวันอาทิตย์แค่วันเดียวเนี่ยมันมันจะจบทันคนอื่นไหมหรือว่าคนอื่นแบบสมมติเรียนห้าวันต่ออาทิตย์เลยเงี้ยมันก็กลัวจะไม่ทันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนกับเรียนวันอาทิตย์วันเดียวแล้วก็ยังมีระบบที่รองรับเกี่ยวกับคนที่เรียนวันอาทิตย์ด้วยอ่าครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดได้ดีอย่างทางคณะบริหารธุรกิจเลยนะครับเอาทีนี้อยากจะทราบว่าถ้าอยากเรียนคณะบริหารธุรกิจเนี่ยต้องมีทักษะหรือว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างอ่ะสมมติถ้าผมผมอยากเรียนเนี่ยผมต้องต้องแบบเตรียมตัวยังไงบ้างจากคนที่แบบไม่มีพื้นฐานเลยไม่มีความรู้เลยอยากรู้ว่าเออเศรษฐกิจเอยมันต้องแบบรู้ไหมว่าหุ้นดาวโจนส์หุ้นบวกลบสีแดงมันเป็นยังต้องช้อนตอนไหนอะไรคืออยากรู้ในจุดนี้คืออยากอยากให้ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าถ้าคนที่อยากมาเรียนเนี่ยเขาต้องมีพื้นฐานยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ อ่า ใช่ค่ะใช่ อ่ะ <laughs> อ่าต้องต้องมีไหม
อ่าครับผม ก็ถือว่าต้องมีเนาะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับการเตรียมตัวนะคะ
เออ
ครับผม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะเพราะว่าทางมอเราไม่ได้มีการ
อ่าฮะ
สอบเข้าค่ะ
ครับ
อย่างตัวหนูรู้ตัวว่าชอบก็มาสมัครเลยค่ะเพราะคิดว่าเรียนบริหารในยุคนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้เยอะค่ะ
อ่า ครับ ครับ
เรียนได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างตัวหนู ไม่ค่อยจะมีพื้นฐานและทักษะ
ครับ
อะไรเลยค่ะ เพราะว่าที่มอของเราก็มีพื้นฐานให้เราเรียนอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับผมก็ถือว่าเป็นการปูพื้นเนาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานก็ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้
ก็ว่าง่ายๆอ่ะก็คือเอ่อบางคนอ่ะนะคะจะชอบกังวลว่าเอ้ยไม่มีพื้นฐานเลยมาเข้าเรียนแล้วจะเรียนรู้เรื่องไหมอย่างเงี้ยคือจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราเราเข้าใจอ่ะนักเอ่อต้องบอกว่าวัยนักเรียนสิมปลายอ่ะไม่ค่อยได้ไม่ได้เรียนแบบลึกอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังเลยว่าคนที่เข้ามาเรียนกับเราอ่ะเขาจะต้องโอ้แบบเก่งมาเลยนะคะเพราะว่าพวกพื้นฐานที่เราเตรียมไว้สอนอ่ะเราก็เตรียมตั้งแต่ศูนย์อ่ะถึงแม้ว่าจะไม่มีความรู้อะไรเลยเข้ามาแล้วก็จะค่อยๆไต่ระดับไต่ระดับไปให้ค่ะ
ครับ อ่าครับ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ อืม ครับ อ่าก็เรียกได้ว่าคนที่อ่าไม่มีพื้นฐานเนี่ยก็คือเข้ามาเราก็จะมาปูพื้นให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือเรียกว่าถ้าเกิดมาแบบศูนย์เลยอย่างเงี้ยเราก็จะมาเคาะให้เป็นหนึ่ง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมอาจารย์เราก็จะต่อยอดขึ้นมาอีก
หมายถึงเกรดอะเหรอ
ไม่หมายถึงเกรดอาจจะลงมาตั้งแต่สี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ่าก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะเข้ามาปูพื้นเลยเพราะฉะนั้นน้องๆที่ดูอยู่นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ่อไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้ด้านนี้จะเข้ามาแล้วแบบจะจะเรียนจะไม่ไม่ไหวจะอะไรก็คือที่ที่เอ่อที่มอเราก็จะมีการปูพื้นด้วยปรับพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับคนที่อยาก
ใช่ ใช่
สนใจจริงๆสรุปให้ก็คือถ้าเกิดเตรียมตัวมาก็คือมีแค่ใจอย่างเดียวใช่ไหมครับเท่านั้นเลยที่จะเข้ามาเรียน
ใช่ มีมีใจมีใส่เสื้อผ้านิดนึงค่ะแต่ใช่ใช่แล้วก็ <laughs> อ่ะแล้วก็แบบแค่เอกสารส่วนตัวที่แบบเอาจะมาสมัครอะแค่นั้นเลย
เอามีเสื้อผ้าด้วยใช่โอเค โอเค ครับ อ่าก็คือก็คือมีมีเสื้อผ้ามาด้วยนะมีเสื้อผ้ามีไม่ใช่ก็เรียกว่ามีใจในการที่จะเรียนเนาะเออใจในการที่จะเรียน
เออ ใช่ขอแค่มีใจอ่ะสักสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้อ่ะ
ใช่ก็คือเข้า อ่าก็คือเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามีการปรับพื้นให้ไม่ต้องกลัวด้านนี้เลยใช่เรียกว่าอัดแน่นตั้งแต่ปีหนึ่งยันถึงปีสี่เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเรียนเรียนสามปีครึ่งด้วยนะ
อ่า อ่าสามปีครึ่งครับเพราะอย่างที่บอกเลยคือที่นี่ที่นี่เราเราจบไวกว่าที่อื่น
ใช่เรียนสามปีครึ่ง ใช่ถูกต้อง
ใช่เพราะว่าเรียนเรียนอัดแค่สามปีครึ่งนะครับเพราะที่อื่นอาจจะแบบว่าเออเรียนสี่ปีเต็มแล้วปีที่สี่ตอนเทอมสองไปฝึกงานแต่ว่าของเรานี่คือเรียนแค่สามปีครึ่งแล้วก็
อืม ใช
เทอม่เทอมที่สี่ใช่ไหมเทอมที่สี่คือขึ้นปีสี่เราก็ไปฝึกงานก็คือจะจบเร็วกว่าเพื่อนแน่นอนอ่าใช่อ่ะทีนี้ขอถามนอกเรื่องนิดนึงครับอยากทราบว่าความเข้มข้นในแต่ละระดับครับอย่างเช่นว่าตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ยอยากทราบว่าความเข้มข้นเนี่ยมันมันค่อยๆไต่ไปจุดจุดจุดแบบ
ใช่อ่า อ่าถูกต้อง ใช่ค่ะ
ไคลแม็กซ์เนี่ยมันอยู่ตรงตรงไหนของทางสาขาบริหารธุรกิจมาครับอย่างเช่นอย่างเช่นว่าอย่างปีสามเนี่ยเราต้องแบบโหอยู่จุดสูงสุดของการเป็นนักเทรดหุ้นเลยอะไรอย่างนี้ไหมอันนี้อยากรู้ในจุดจุดนี้บ้าง
โอ้อันนี้ถ้าเกิดจุดสูงสุดของนักเทรดหุ้นอะไรเงี้ยน่าจะเป็นความชอบส่วนตัวของนักศึกษามากกว่า
ครับ อ่า
ใช่เพราะว่าเราอ่ะมีปรึกษาอย่างเช่นห้องเนี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดน่าจะพาไปดูห้องปฏิบัติการเนาะใช่เพราะว่าเราจะมีห้องปฏิบัติการเทรดหุ้นอยู่แล้วซึ่ง
ครับ อ่าอ่าโอเคครับ อ่า
เราจะเปิดตลอดเอ่อตลอดระยะเวลาทำการอะที่มอเปิดเลย
ก็คือแปดโมงครึ่งจนถึงสิบสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ประมาณนี้ใช่ประมาณนี้
ใช่ใช่จนถึงสี่โมงครึ่งประมาณนั้นซึ่งนักศึกษาสามารถเดินเข้าออกมาเอ่อคุยกับอาจารย์ที่ห้องได้ตลอดเลยปกติจะมีอาจารย์อยู่ห้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ อ่าอย่างที่บอกเลยคือก็จะเห็นนะครับว่าสภาพห้องก็จะเป็นแบบว่ารอบๆนี่ก็จะมีแบบกราฟหุ้นหรือไม่นี่ก็จะเปิดนี่หุ้น
อืม
เอ็ม เอ ไอ ตลอดเลยอันนี้มันคืออะไรอาจารย์ เอ็ม เอ ไอ
บางทีเราก็จะเปิดแบบเป็นหน้าพอร์ตหุ้นหรือว่าจะเปิดเป็นพวกรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหุ้นอย่างนี้ไปด้วย
ครับก็เดี๋ยวจุดนี้เราจะมาลงลึกในช่วงที่สองนั่นเอง
ใช่ ใช่ใช่
อ่าทีนี้สุดท้ายและคำถามสุดท้ายที่ถามต่อสาวในวันนี้นะครับว่าอยากรู้ว่าคณะบริหารธุรกิจเนี่ยบริหารเศรษฐกิจแล้วบริหารธุรกิจแล้วบริหารการจัดการตัวเองแล้วเนี่ยอยากทราบว่ามีบริหารหัวใจของใครบ้างไหมอันนี้อยากรู้ในจุดๆนี้
มีไหม
มีบ้างไหมมีบ้างไหมบริหารหัวใจตัวเองบ้างไหมแบบพี่หนูอกหักบ่อยเหลือเกินช่วงนี้
มี
มีบ้างไหม
<laughs> ใครนะตอนนั้นอะเออคือจะบอกว่าเอ้ยเมามอยเมามอยนักศึกษาแถวนี้แหละแถวนี้แต่ไม่บอกว่าใครอ่าแถวนี้แต่ไม่บอกว่าใคร
มีไหม อ่ามองไว้ได้มองไว้ได้อ่า อ่าไม่บอกว่าใคร ครับผม
ไม่บอกว่าใครไม่บอกว่าใคร
โอเค ไม่บอกว่าใครเลยไม่บอกว่าหลับตาชี้เลยไม่บอกว่าใครครับ
ไม่บอกว่าใครใช่ก็คือเรียนการจัดการอ่ะมันจะมีสอนพวกเอ่อตั้งเป้าหมายใช่ไหมตั้งเป้าหมายในชีวิตหรือวางแผนธุรกิจอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยจะมีนักศึกษาคนนึงเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าใครอ่าตั้งเป้าหมายเป็น
อ่าไม่รู้ว่าใคร ครับ
วิธีการ อะไรนะ
พิชิตหัวใจใครเลย
วิธีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรัก
เออ
เออ อ่ะอ่ะก็ได้เหมือนกัน
ใช่เป็นวิธีการบริหารพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรัก
ครับ อ่ะแล้วอยากรู้ว่าจุดจบของอันนี้มันเป็นยังไง
สุดสมใช่ไหม
ยังรักกันอยู่ค่ะ
อ๋อรักกันอยู่เออ
เออ รักกันอยู่เขามีการวางแผนที่ด
อ่าก็ถือว่านอกนอกจากบริหารธุรกิจแล้วก็ยังมาบริหารหัวใจตัวเองด้วยเออไม่ธรรมดาจริงสาขานี้
ี ใช่ ใช่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
บริหารวางแผนชีวิตและวางแผนอนาคตได้อย่างเรียบร้อย
ใช่ใช่มันได้จริงๆนะแบบว่าการวางแผนเพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่เห็นนักศึกษามาส่งก็ขำเหมือนกันนะแบบเอาจริงเหรออะไรเงี้ยเอ้ยแต่ว่าเอ้ยวางแผนดีอย่างเช่นมีกรอบระยะเวลานะว่าแบบสามเดือนลองมีกิจกรรมลิ้นมาเลยว่าลองไปทำแบบนี้แบบนี้กับแฟนเออแล้วก็เป็นไงสามเดือน
ครับ อ่า โอเค เอา อ่า อ่า
โอเคค่ะดีดีขึ้น
กราฟกราฟกราฟมันขึ้นหรือมันลงลูก
ขึ้นขึ้นลงลง
เออเป็นช่วงๆใช่ไหม
เออเป็นช่วงๆอ่ะประมาณนี้
อ่า ดีดีดียังยังดีเดี๋ยวของพิธีกรนี่แดงเถือกเลยฮะร่วงมาข้างล่างนี่เลยนะครับ
ไอ้งั้นพี่
และนี่ก็คือเอ่อเป็นการพูดคุยอย่างแบบเอ่ออย่างหอมปากหอมคอของทางคณะบริหารธุรกิจนั่นเองนะอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้ก็หมดช่วงคำถามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกับช่วงที่สองนะครับว่าเนี่ยห้องบริหารธุรกิจห้องหุ้นใช่ไหมอ่าห้องเทรดหุ้นเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้เล่นได้ดูบ้างว่าแต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะอย่างที่บอกเลยคือว่ามันไม่ได้มีแค่อย่างแค่นี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามาดูกันว่าวิธีการเทรดหุ้นหรือวิธีการทำงานของนักศึกษาที่เข้ามาใช้ห้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นติดตามต่อช่วงหน้าครับ
ใช่
ครับผมและตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Love is on Air ของเราแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่หน้าห้องจำลองหุ้นนั่นเองซึ่งเป็นห้องที่เราถ่ายรายการในวันนี้นะครับเพราะอย่างที่บอกเลยคือตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ห้องนี้แล้วนะครับต้องมาลุ้นกันว่าตอนที่ถ่ายรายการเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศในห้องเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับตัวเลขนั้นตัวเลขนู้นมีจอทำอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะรู้รายละเอียด detail ว่าในห้องนี้มันเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างที่บอกเลยคือเราเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้แน่นอนผมงงตึบแน่นอนว่าตัวเลขในห้องนี้มันเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอเรียนเชิญไกด์นะครับเป็นไกด์พิเศษที่จะนำเที่ยวเราในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องใบเฟิร์นค่ะ
อ่าน้องใบเฟิร์นซึ่งในวันนี้น้องใบเฟิร์นนะครับก็จะทำหน้าที่เป็นไกด์นะครับในการนำเที่ยวของเราในห้องนี้อ่ะน้องใบเฟิร์นอยากให้พูดคุยคร่าวๆเกี่ยวกับห้องจำลองหุ้นหน่อยว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องจำลองหุ้นนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะเอาไว้ให้สำหรับน้องๆหลายๆคนที่เวลาเรียนเสร็จแล้วหรือว่ามีคาบว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามานั่งเอ่อพัก
ครับ อ่า อ่าฮะ อ่า
ระหว่างไปเรียนต่อได้แล้วก็มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินธุรกิจต่างๆแล้วก็จะมีท่านอาจารย์คอยประจำห้องด้วย
อื มครับ อ่าก็ถือว่าเป็นห้องที่อ่ารับรองเนาะห้องรับรองของของเด็กเด็กบริหารนั่นเองอ่าอยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าโอเคครับผักเนาะผักโอเคผักโอเค
ค่ะค่ะ
โอเคนะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศข้างในห้องของ ห้องจำลองหุ้นนี่
ห้องจำลองหุ้นค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าทุกที่ในห้องจำลองเนี่ยก็จะมีกราฟมีตัวเลขใช่มีความรู้แปะไปหมดเลยนี่ก็อย่างจะเป็นเป็นบอร์ดเนาะอ่าเป็นบอร์ดความรู้ที่เป็นของการเงินต่างๆนะครับก็อันนี้เลยนะครับอย่างที่บอกเลยว่าเราเข้ามา
ความรู้ เต็มห้องเลย ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปแนะนำกับท่านอาจารย์
เราต้องไปรู้จักกับพ่อเมืองประจำประจำเมืองของเราก่อนนะครับ
ใช่
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอาจารย์ชื่ออาจารย์วิรัตใจสารนะครับ ก็เป็นหัวหน้าสาขาวิชาการบริหารและการจัดการสมัยใหม่
อ่าครับ
แล้วก็สาขาอีกสาขาหนึ่งของคณะบริหารธุรกิจคือสาขาการตลาดดิจิทัลครับครับผม
ครับ อ่าครับผม
ฮะ สำหรับห้องนี้นะฮะห้องศูนย์พัฒนาความรู้ด้านการลงทุนหรือศูนย์หุ้นของเราเนี่ยนะครับก็เป็นการที่เราอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะเพราะว่าหลักสูตรบริหารธุรกิจของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าหลากหลายศาสตร์ที่เราควรที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรธุรกิจ
ครับ ครับ อ่า
ศาสตร์ของการเงินเนี้ยก็มีความสำคัญ
ครับ ครับ
นะฮะเราจึงตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาได้ลองมาศึกษาค้นคว้าปฏิบัติจริง
อ๋อครับผม
นะครับนอกจากนี้เนี่ยศูนย์ของเรายังลิงก์นะฮะจะบอกว่าลิงก์เนาะเพราะปัจจุบันมันเป็นดิจิตอลเนาะลิงก์ไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนาะเราสามารถที่จะหาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับบริษัทต่างๆนะครับดูงบการเงินดูเขาเรียกว่าการเงินต่างๆได้นะครับตรงนี้
อ่ะ ครับ โอ้ อ่า ครับ ครับโอ้เรียกได้ว่าความรู้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน
ใช่ครับใช่
อ่าและที่พิเศษกว่านั้นเลยคือเราสามารถลิงก์ไปยังตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นเจ้าเดียวของประเทศไทยด้วย
ได้ครับสามารถออนไลน์ดูเข้าไปในเทรดการเทรดซื้อขายในแต่ละวันได้เลยนะครับอ่า
อ่า อื ม โอ้ครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยโอ้ได้ฟังแล้วขนลุกนะโอ้ได้ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับก็ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตอาจารย์นะครับผมเดี๋ยวขอเดินสำรวจห้องหน่อยต้องมาขออนุญาตพ่อเมืองมาก่อน
อ่า ครับครับ ใช่ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับครับ
อ่า นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวน้องใบเฟิร์นนำเลยลูก
ก็อย่างจุดนี้นะคะก็จะเป็น
ครับผม
อย่างที่บอกว่าก็จะมีโต๊ะสำรองไว้สำหรับน้องๆหรือว่านักศึกษาบางคนที่ว่างจากการเรียนก็มานั่งพูดคุยมานั่งปรึกษาอาจารย์ได้ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากจะศึกษาการเงินมีอะไรก็ความรู้รอบห้องเลย
อืม ครับ อื ม อ่าก็แบบอยากรู้ว่าจุดไหนจุดไหนก็คือ ขั้นตอนแรกเลยคือเปิดประตูเข้ามานั่งนี่ก่อนครับ
ใช่ค่ะเลี้ยวมาก็เจอโต๊ะเลย
อ่าเจอโต๊ะนั่งนั่งโต๊ะนี่ก่อนทำใจนิ่งๆก่อนแล้วก็จะมาถามอาจารย์ตรงนี้อ่าแบบอาจารย์คะหนูไม่เข้าใจในจุดนี้มากเลยทำไมหุ้นหนูมันพุ่งไปอย่างนั้นแต่ทำไมมันถึงแดงอะไรอย่างนี้อ่าใช่ไหมอ่าก็คือประมาณนี้คร่าวๆเนาะอ่าทีนี้จุดนี้คืออะไรเห็นอาจารย์แอลอยู่กับนักศึกษาสองสองท่านเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่อาจารย์จะไว้ให้สำหรับนักศึกษาที่ต้องการศึกษาข้อมูลหรือว่าค้นคว้าเพิ่มเติม
ครับ อื ม
จริงๆก็สามารถดูได้ทั้งเรื่องของการเงินอะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะมานั่งทำงานหรืออะไรก็สามารถทำได้เช่นกัน
ครับ อ่าก็คือเหมือนกับว่ามานั่งหาความรู้ด้วยมีคอมพิวเตอร์ให้ด้วยอีกสองเครื่องสำหรับที่ห้องนี้
ใช่ค่ะ ฟรีด้วยค่ะ
อ่าฟรีด้วยอ่า
ใช่ ค่ะแอร์เย็น
ก็คือ ก็เข้ามานั่งทำการบ้านได้มานั่งดูหุ้นมานั่งดูอย่างที่อาจารย์วิรัตบอกด้วยก็คือสามารถเข้ามาดูหุ้นได้อีกบางคนเผลอๆนั่งเทรดหุ้นในนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ประมาณนี้อ่ะแล้วอันนี้มุมนี้คืออะไรมุมหนังสือนี่เห็นมุมหนังสือตรงนี้คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือที่อาจารย์ก็จะหาหนังสือต่างๆที่เกี่ยวกับความรู้ทางด้านการเงินหรือว่า
อืมครับ
ธุรกิจต่างๆค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นโครงการฝึกสาหกิจที่พี่ๆเขาได้ทำไว้ค่ะก็
อ่าก็เป็นหนังสือโครงการของพี่ๆด้วย
ใช่ เผื่อใครสนใจอยากจะมาหาแนวทางในการฝึกงานหรือว่าอยากมาเติมความรู้ความความรู้ในสมองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินธุรกิจต่างๆใช่
อืม อ่าสำหรับบางคนที่ปีสามเนาะจะจะฝึกงานแล้วอยากรู้ว่าเอ้ยเล่มของพี่เขาเป็นยังไงก็คือสามารถมาดูของพี่เขาได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าหรือยังแบบก็อยากรู้ก็นี่เลยการเงินการเงินธุรกิจก็สามารถมาดูได้
การเงินธุรกิจ
นะครับแล้วก็อุ้ยเล่มนี้สำคัญเลยนี่เล่มนี้ดีเล่มนี้ดีเล่มนี้ดีนะครับเล่มนี้ดีเล่มนี้ดีเลยไว้ตรงนี้เลยนะครับก็คือประมาณนี้สำหรับมุมหนังสือเนาะอย่างที่บอกเลยคือว่าห้องนี้ก็ครบครันนะไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือว่าเป็นหนังสือเองนะครับจะค้นค้นคว้าความรู้ก็สามารถที่จะเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ได้หรือต้องการที่จะแบบหยิบมาอ่านก็มุมหนังสือได้เหมือนกัน เย้ อะไรครับผมก็เรียกได้ว่าสำหรับช่วงที่สองที่ผ่านมานะครับที่เราพามาดูห้องหุ้นเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความรู้นะครับผมแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดหุ้นอย่างมากๆเลยนะครับตอนนี้ในหัวสมองผมมีแต่ตัวเลขแล้วนะครับผมกราฟขึ้นกราฟลงตอนนี้เข้าใจหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับอยากให้อาจารย์นะครับแล้วก็น้องๆทั้งสิบกว่าท่านในวันนี้นะครับผมช่วยฝากช่องทางการติดตามหน่อยเกี่ยวกับว่าถ้าอยากรู้ว่าทางคณะสาขาของคณะบริหารธุรกิจเนี่ยจะมีข่าวหรือว่ามีแบบเกี่ยวกับกิจกรรมอะไรที่แบบอัพลงเนี่ยต้องติดตามทางไหนหรืออยากจะรู้ว่าถ้าเกิดหนูอยากมาสอบถามแบบว่าอยากเรียนคณะนี้หนูต้องทำยังไงบ้างอยากฝากช่องทางการติดตามนะครับ
อ่าโอเคค่ะก็จริงๆถ้าเกิดว่าสนใจที่จะมาเรียนนะคะก็ติดต่อได้หลายเพจของศรีปทุมเลยมันจะมีแบบเพจหลักของมศรีปทุมเนาะแล้วก็เป็นเพจของคณะนะคะส่วนตัวก็ใช้ชื่อว่าเอ่อคณะบริหารธุรกิจมจุดศรีปทุมขอนแก่นอ่าเป็นภาษาไทยเลย
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับด้านล่างนี้เลยนะครับโอเคครับก็คือแบบว่าถ้าเกิดติดต่อเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาลัยแล้วก็บอกว่าอยากเรียนของคณะบริหารธุรกิจก็คือบอกเขาตรงๆได้เลย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไปทางนั้นน่าน่าจะตอบไวกว่า
อ่าโอเค อ่าก็คือเรียกว่ามีแอดมินรอตอบอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่านะครับสำหรับทางเพจของมหาลัยของเราเนาะโอเคนะครับอ่าแล้ววันนี้โอเคก่อนที่เราจะจากกันเราก็มีท่าประจำรายการให้กับสาวๆทั้งสิบกว่าท่านในวันนี้ได้ ทำกันนะครับอย่างที่บอกเลยคือว่ารายการเราชื่อรายการว่า Love is on Air เนี่ยเรามีท่าประจำรายการด้วยอ่ะมันทุกคนพร้อมนะครับพร้อมเนาะโอเคเพราะฉะนั้นท่าเราไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้เราทุกคนตีลังกาสองรอบนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคก็คือท่าก็จะเป็นง่ายๆนะครับผมให้เราเอามือขึ้นมาข้างหนึ่งข้างไหนก็ได้เอาข้างที่เราถนัดทำมือเป็น
อ่า อ๋อ
อ่านี่ครับตัว L เป็นคำว่า love นะมีสี่คำนะครับ love แล้ว is ก็เอาลงล่าง is ชี้ลง on ไปข้างหลัง แล้วก็ air ก็มาข้างหน้า
อ๋อ
air อ่าก็คือจะมีสี่คำทีนี้พอเร็วก็จะเป็น
อ่า
love is on air อ่าเข้าใจใช่ไหมอ่าพร้อมกันทีนี้เดี๋ยวเราทำช้าๆไปก่อนนะครับผมอ่ะโอเคห้าสี่สามสอง love is on air นี่นะครับอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้
Love is on air.
Love is on air เป็นรายการที่สวยมากๆเลยนะครับใจใจใจสั่นลิงเลยพิธีกรไม่มีสติแล้วตอนนี้นะครับโอเคก็นะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกี่ยวกับทาง SPUKK Channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าสนใจของคณะบริหารนะครับช่องทางการติดตามเราแนบไว้ให้แล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้กับทางคณะบริหารธุรกิจด้วยนะครับไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กิจกรรมหรือว่าถ้าหากสนใจอยากจะเรียนนะครับก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นของเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามนะครับว่า อี พี ต่อไปเราจะพาไปรู้จักกับตัวจริงประสบการณ์จริงของคณะไหนนะครับแล้วก็อย่าอย่าลืมที่จะกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับทาง SPUKK Channel ของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายการ Love is on Air ของเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
Love is on สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าเกิดคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยก็คือเข้ามาแล้วเขาจะมาโปกปูนปูนขอไปครับขอไปวันนี้เขาจะมาบริหารใจของเราได้หรือเปล่าก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคณะบริหารธุรกิจนั่นเองครับโอ้ยเอาใหม่